สวัสดีเช้าวันที่ 4 ทานอาหารเช้าที่โรงแรมเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องเดินทางไปเมืองจางเจียเจี้ย ซึ่งเป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถออกเดินทางกันเลยค่ะ มาแวะชมพิพิธภัณฑ์ภาพเขียนหินทรายค่ะ ทุกภาพวาดมาจากทรายหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นก็พักทานอาหารกลางวันกันค่ะ มื้อนี้ก็รสชาติถูกปากค่ะ อร่อยค่ะ พอทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ไปเทียนเหมินซานค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้าไปบนยอดเขากันนะคะ ระยะทาง 7.5 กิโลเมตรค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ในตัวเมืองจนถึงยอดเขาเลยค่ะ ด้านล่างจะเป็นถนน 99 โค้ง สามารถขับรถขึ้นมาได้เลยค่ะ ตอนนี้เราเริ่มเห็นหิมะแล้วนะคะ ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้ว หิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ ขาวเต็มไปหมดเลยสวยมากค่ะ หิมะเพิ่งตกไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มละลายบ้างแล้ว เสร็จแล้วเราก็ลงมาจากยอดเขาโดยใช้บันไดเลื่อนค่ะ สร้างขึ้นโดยการเจาะภูเขา มีความสูงถึง 7 ชั้น มาชมความงามของประตูสวรรค์ค่ะ เป็นโพรงหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แวะลูบปี่เซียะขอโชคลาภเงินทองด้วยค่ะ พอลงจากยอดเขาเทียนเหมินซานแล้ว เราก็มารับประทานอาหารเย็นกันค่ะ มื้อนี้เป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างค่ะ จากนั้นเราก็มาชมตึกมหัศจรรย์ 72 เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองนี้ค่ะ มีร้านค้าร้านอาหาร ร้านของฝากขายของที่ระลึก จากนั้นเราก็เดินทางไปยังที่พักค่ะ นี่คือห้องพักของเราในคืนนี้ค่ะ วันนี้ขอพักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ